ชุดอาชีพ Mobile Application Professionals สายงานด้าน Mobile Application Professionals จำเป็นต้องมีความสามารถในการออกแบบ Mobile Application ให้สอดคล้องกับการใช้งานของผู้ใช้เป็นสำคัญ รวมถึงต้องมีความรู้พื้นฐานด้านภาษาคอมพิวเตอร์ เพื่อสามารถเข้าใจการทำงานของ Mobile Application ได้ ประกอบไปด้วย 3 อาชีพย่อยที่สามารถทำได้ ได้แก่ UI Designer Application เว็บไซต์ หรือแม้แต่เกมนั้น มีองค์ประกอบบนหน้าจอที่เรียกว่า User Interface หรือ UI เป็นสิ่งแรกที่ผู้ใช้งานจะมองเห็น หากไม่สวยงาม สื่อสารกับผู้ใช้ได้ยาก ไม่เหมาะสมตามกลุ่มเป้าหมาย ก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อสื่อนั้นๆได้ ดังนั้นจึงทำให้ User Interface Designer เป็นตำแหน่งที่เชี่ยวชาญในการออกแบบหน้าจอการใช้งาน เพื่อให้ตรงต่อความต้องการผู้ใช้ ซึ่งการออกแบบ UI นั้น จะต้องประสานกับการออกแบบ User Experience หรือประสบการณ์ผู้ใช้ด้วย UX Designer แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันต่างๆ หากใช้งานได้อย่างสะดวก ฟังก์ชันครบครัน คงจะดีไม่น้อย การออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ หรือ User Experience Design จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ซึ่งต้องอาศัยหลักการต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ให้ได้มากที่สุด UX Designer จึงเป็นตำแหน่งที่ศึกษาเกี่ยวกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้โดยเฉพาะ Cross Platform Mobile Developer เนื่องจากปัจจุบัน Mobile Application มีหลายระบบ เช่น iOS และ Android การสร้างแอปพลิเคชันต่างระบบกัน ต้องสร้างแยกกันทั้งรูปแบบ และภาษาที่ใช้ Cross Platform จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยให้ผู้พัฒนาระบบทำงานได้ง่ายขึ้น เนื่องจาก Cross Platform เป็นเทคนิคที่จะช่วยแปลงภาษากลางไปเป็นภาษาเฉพาะของแต่ละระบบ โดยที่เราไม่ต้องเขียนใหม่ทั้งหมด บุคลากรในสายงานนี้จึงต้องมีความเข้าใจ และมีทักษะที่เชี่ยวชาญในการพัฒนาแอปพลิเคชัน บนแพลตฟอร์มที่แตกต่างกัน การสร้าง mobile application ไม่เพียงแต่ต้องเข้าใจภาษาคอมพิวเตอร์ การออกแบบให้ระบบมีความสวยงาม และใช้งานง่ายต่อผู้ใช้ ก็เป็นสิ่งจำเป็นมากเช่นกัน เพื่อที่จะสามารถรังสรรค์ mobile application ให้ออกมาใช้งานได้จริง บุคลากรในสายงานนี้ จึงต้องมีความรู้ทางด้านการเขียนภาษาคอมพิวเตอร์ และหลักการออกแบบ UX และ UI ควบคู่กันไป